เคยไหมครับ ที่บางคืนเรานอนหลับไป แล้วฝันเห็นคนที่จากเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือครูบาอาจารย์ที่เคารพรัก พอตื่นมาเราก็มักจะกระวนกระวายใจ วิ่งไปทำบุญตักบาตรเพราะกลัวว่าท่านจะหิวโหย หรือกลัวว่าท่านจะมาขอส่วนบุญ แต่หลายคนกลับลืมมองไปครับว่า บางครั้งการที่เขามาปรากฏในห้วงนิมิตนั้น เขาไม่ได้มาเพื่อขอ แต่เขามาเพื่อบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญกว่านั้น โดยเฉพาะในวัยที่เราก้าวเข้าสู่ช่วงเลข 5 เลข 6 ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าทำไมชีวิตมันช่างเหนื่อยเหลือเกิน ทำดีกับใครเขาก็ไม่เห็นค่า เงินทองที่หามาได้ก็ดูเหมือนจะรั่วไหลออกไปไม่หยุดหยัน เหมือนบารมีที่เคยมีมันถดถอยหายไปไหนหมด วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองวางความกังวลที่แบกไว้บนบ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลาน เรื่องหนี้สิน หรือเรื่องสุขภาพที่ถดถอย ลองหายใจเข้าลึกๆ ให้ลมปราณไหลเวียนไปทั่วร่าง แล้วฟังความลับที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ครับ เพราะบางทีคำตอบของคำว่าบารมีเศรษฐีที่ท่านตามหา อาจจะไม่ได้อยู่ที่การขอพรจากฟ้าดิน แต่อยู่ที่การปรับจิตให้ตรงกับข้อความที่คนตายพยายามจะสื่อสารกับเรา การฝันเห็นคนตายไม่ใช่ลางร้าย แต่มันคือสัญญาณเตือนสติ ให้เราย้อนกลับมาดูคลังบุญในใจเราเองว่า วันนี้เรามีศีล มีทาน มีภาวนา ที่บริบูรณ์พอจะประคองชีวิตในบั้นปลาย ให้สงบสุขได้หรือยัง ถ้าท่านอยากรู้ว่าทำไมยิ่งทำบุญ ยิ่งดูเหมือนยิ่งจนลง หรือทำไมยิ่งพยายามไขว่คว้าหาความสุข แต่ความสุขกลับยิ่งห่างออกไป ฟังเรื่องราวต่อจากนี้ให้ดีนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจว่าการเรียกบารมีเศรษฐีให้กลับมาสถิตที่ตัวเรานั้น แท้จริงแล้วต้องเริ่มจากการเปิดประตูใจรับสัจธรรมที่คนตายพยายามจะบอกคนเป็น
ย้อนกลับไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเศรษฐีวัยเกษียณคนหนึ่งชื่อว่า ลุงบุญมา ลุงบุญมาแกร่ำรวยจากการค้าขายมาทั้งชีวิต มีบ้านหลังใหญ่โต มีลูกหลานห้อมล้อม แต่ในใจของแกกลับไม่มีความสุขเลย แกมักจะฝันเห็นพ่อที่ตายไปเมื่อ 10 ปีก่อนอยู่บ่อยครั้ง ในฝันนั้น พ่อของแกไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงแต่เดินนำแกไปที่บ่อน้ำหลังบ้านเก่า แล้วชี้ลงไปในบ่อน้ำที่แห้งขอด ลุงบุญมาตื่นมาก็ตกใจ คิดว่าพ่อคงหิวบุญ หรือมาขอให้ขุดทองใต้บ่อ แกก็เลยไปจ้างพระมาสวดบ้าง ทำทานใหญ่โตบ้าง แจกข้าวสารอาหารแห้งทีละมากๆ เพื่อหวังว่าพ่อจะไปสู่สุคติ และตนเองจะได้มีโชคมีลาภเพิ่มขึ้น แต่แปลกนะครับ ยิ่งลุงบุญมาทำบุญมากเท่าไหร่ จิตใจแกกลับยิ่งว้าวุ่น ลูกหลานเริ่มทะเลาะเบาะแว้งแย่งสมบัติ ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มซบเซาลง จนวันหนึ่ง แกทนไม่ไหว จึงเดินทางไปหาหลวงตาที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน ลุงบุญมาเล่าเรื่องฝันนี้ให้หลวงตาฟังด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่า หลวงตาครับ ผมทำบุญให้พ่อไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ทำไมพ่อยังมาเข้าฝันชี้บ่อน้ำแห้งๆนั่นอยู่อีก หรือว่าผมทำบุญไม่พอ หรือว่าบุญที่ผมทำมันส่งไปไม่ถึง หลวงตานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วถามลุงบุญมาว่า โยมบุญมา เวลาโยมตักบาตรหรือแจกของ โยมคิดถึงอะไร ลุงบุญมาก็ตอบตามตรงว่า ผมก็คิดขอให้รวยขึ้น ขอให้ลูกหลานเชื่อฟัง ขอให้พ่อมาให้โชคลาภผมบ้างสิครับ หลวงตายิ้มอย่างเมตตา แล้วบอกว่า ที่พ่อโยมชี้ไปที่บ่อน้ำแห้งนั่นน่ะ เขาไม่ได้มาขอเงินทองหรือมาบอกเลขเด็ดอะไรหรอก แต่เขามาบอกว่า ใจของโยมตอนนี้มันเหมือนบ่อน้ำที่ก้นรั่ว ต่อให้โยมตักน้ำบุญเทลงไปเท่าไหร่ น้ำมันก็ซึมหายไปในดินจนแห้งขอด เพราะโยมทำทานด้วยความอยาก แต่ไม่ได้ทำทานด้วยความละ พ่อเขามาบอกความลับว่า ถ้าอยากให้บารมีเศรษฐีกลับมา โยมต้องอุดรอยรั่วที่ก้นบ่อเสียก่อน ลุงบุญมานิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ พลางคิดตามว่ารอยรั่วที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ ท่านผู้ฟังลองนึกตามนะครับ คนเราทำบุญกันมาทั้งชีวิต แต่ทำไมบางคนถึงดูผ่องใส มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา แต่บางคนยิ่งทำกลับยิ่งหน้าดำคร่ำเครียด ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่าชีวิตขาดแคลน เป็นเพราะเรากำลังใช้ทานเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เหมือนการค้ากำไรเกินควรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือเปล่า ความลับที่คนตายมักจะบอกเราในฝัน ไม่ใช่เรื่องเงินทองภายนอกหรอกครับ แต่คือการกลับมาสำรวจที่เจตนาของเราเองว่า เราทำเพื่อเอา หรือทำเพื่อให้กันแน่
หลวงตาจึงเริ่มอธิบายให้ลุงบุญมาเข้าใจว่า บารมีเศรษฐีที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเงินเต็มธนาคาร แต่คือการมีใจที่เป็นประธานในความลุ่มลึกและสงบเย็น ท่านบอกว่า ความลับที่พ่อของลุงพยายามจะบอกก็คือ กฎแห่งกรรมนั้นไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด สิ่งที่เราทำลงไป ถ้ามีเชื้อของความโลภกำกับอยู่ ผลของมันก็ย่อมร้อนรุ่มเหมือนไฟเผา แต่ถ้าเราทำทานด้วยการสละออกจริงๆ แม้เพียงน้ำหนึ่งขัน ด้วยใจที่กว้างขวาง ผลของมันจะเย็นฉ่ำเหมือนฝนโบกขรพรรษ การที่ลุงบุญมาฝันเห็นบ่อน้ำแห้งขอด เพราะจิตของลุงกำลังแห้งแล้งจากความเมตตาต่อตัวเอง ลุงมัวแต่เอาความสุขไปผูกไว้กับโชคลาภภายนอก จนลืมรดน้ำพรวนดินให้กับใจตัวเอง ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในชีวิตจริงของเรามีกี่ครั้งที่เราให้คนอื่นไปแล้ว แอบหวังผลตอบแทน พอเขาไม่ขอบคุณเราก็โกรธ พอเขาไม่ทำตามใจเราก็แค้น นั่นแหละครับ คือรอยรั่วที่ก้นบ่อที่ทำให้บารมีเราไม่เต็มเสียที พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องโลกธรรมแปดว่า มีลาภก็ย่อมมีเสื่อมลาภ มียศก็ย่อมมีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็ย่อมมีนินทา และมีสุขก็ย่อมมีทุกข์ คนตายเข้ามาเตือนให้เราเห็นไตรลักษณ์ หรือความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งเหล่านี้ ท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ เคยสงสัยไหมครับว่า ที่เราวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ เรากำลังพยายามจะเอาชนะกฎธรรมชาติ หรือเรากำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจกันแน่ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนทุกท่านลองพักจากเรื่องราวภายนอกสักครู่หนึ่ง ปล่อยวางความสงสัย ปล่อยวางภาระที่แบกไว้ที่บ่า ทิ้งความขุ่นมัวในใจที่เกิดจากคำพูดของคนอื่น หายไปกับลมหายใจออกที่ยาวเหยียด แล้วลองจินตนาการว่า ในใจเรามีแสงสว่างดวงเล็กๆ นวลตาแผ่กระจายออกมา การจะเรียกบารมีเศรษฐีกลับมาสถิตที่ตัวเรานั้น ต้องเริ่มจากการทำใจให้เป็นเนื้อนาบุญที่สะอาดเสียก่อน เมื่อใจสะอาดแล้ว ไม่ว่าเราจะเอ่ยปากขอสิ่งใด หรือจะร่ายมนต์บทไหน พลังเหล่านั้นก็จะส่งผลอย่างรวดเร็วและมั่นคง ลำดับต่อไปนี้ ผมขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้มั่น เพื่อกล่าวบทสวดที่เป็นดั่งเกราะคุ้มครอง และเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเป็นมงคล หรือที่เรียกกันว่า พระคาถาเงินล้าน และบทแผ่เมตตาใหญ่ เพื่อเป็นการอุดรอยรั่วในใจ และสร้างฐานบารมีใหม่ให้หนักแน่นกว่าเดิม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampacicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā, sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā, abhirājā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viraitthiyo viradevassa virabhasiyo viradāsī viradāsā puttasissa itthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampacicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sabbe sattā sukhitā hontu, niddukkhā, averā, abyāpajjhā, anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวรต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีความลำบากกายลำบากใจ ขอให้รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เมื่อท่านสวดเสร็จแล้ว ให้ระลึกไว้เสมอว่า พลังของคาถานี้จะไม่ได้ผลเลยหากก้นบ่อในใจของท่านยังมีรูรั่วของความตระหนี่และความพยาบาท วิธีทำทานที่แท้จริงคือการให้ด้วยความเบาสบาย การให้อภัยคือทานที่สูงที่สุด เมื่อใจท่านกว้างพอ บารมีที่เคยหายไปจะไหลกลับมาท่วมท้นยิ่งกว่าเดิม เหมือนบ่อน้ำที่ลุงบุญมาเห็นในฝัน หากอุดรูรั่วได้เพียงนิด น้ำฝนจากฟ้าคือบุญกุศลก็จะขังอยู่ได้นานเท่านาน เมื่อลุงบุญมาฟังคำหลวงตาจนเข้าใจ แกจึงเริ่มเปลี่ยนวิธีการทำบุญเสียใหม่ จากเดิมที่เคยทำบุญแบบคนมีพันธสัญญา คือทำ 100 จะเอาล้าน แกเริ่มหันมามองคนใกล้ตัวก่อน พ่อของแกในฝันที่ชี้บ่อน้ำอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องการทำทาน แต่หมายถึงรากเหง้าของต้นไม้ใหญ่ ถ้าเราไม่รดน้ำที่ราก แต่ไปพ่นยาที่ใบ ต้นไม้จะงามได้อย่างไร รากของชีวิตเราก็คือพ่อแม่และบรรพบุรุษครับ หลายท่านในวัยเกษียณอาจจะไม่มีพ่อแม่ให้ปรนนิบัติแล้ว แต่ความกตัญญูนั้นส่งผ่านได้ด้วยการสร้างความดีในนามของท่าน ท่านลองคิดดูสิครับว่า ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่ได้ มีบ้าน มีรถ มีลูกหลานสืบสกุล เป็นเพราะหยาดเหงื่อของใครที่สร้างทางไว้ให้ การที่คนตายมาเข้าฝัน บางทีเขาแค่อยากจะมาเตือนว่า อย่าลืมรากเหง้าของตัวเอง บารมีเศรษฐีจะสถิตอยู่กับคนที่รู้คุณคนเท่านั้น ความลับประการหนึ่งที่ทำให้คนโบราณเขาเจริญรุ่งเรืองคือ การไหว้เจ้าที่เจ้าทางและบรรพบุรุษ ด้วยใจที่ระลึกถึงพระคุณจริงๆ ไม่ใช่ไหว้เพื่อขอเลขขอหวย เมื่อใจเรากตัญญู กระแสแห่งความเมตตาจากครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษ จะทำหน้าที่เป็นผนังบ่อที่แข็งแรง อุดทุกรอยรั่วที่เคยมีมา ทำให้บุญกุศลที่เราทำลงไปไม่รั่วไหลหายไปไหนเสีย หลายคนบอกว่า ก็รู้ว่าต้องปล่อยวาง แต่ใจมันยังกลัว กลัวความแก่ กลัวความตาย กลัวไม่มีคนดูแล ลุงบุญมาเองก็เคยเป็นแบบนั้นครับ แกกลัวว่าถ้าไม่รวยกว่านี้ ชีวิตจะลำบาก แต่ความจริงที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ยิ่งเรากลัวขาดแคลน เราจะยิ่งขาดแคลน เพราะจิตที่กลัวคือจิตที่หดหู่และปิดกั้นโอกาส ท่านลองสังเกตดูนะครับ วันไหนที่ใจเราฟู ใจเราเบา วันนั้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่ถามว่าเราจะเปลี่ยนความกลัวเป็นบารมีได้อย่างไร คำตอบอยู่ในนิมิตที่ลุงบุญมาเห็นนั่นแหละครับ บ่อน้ำที่แห้งขอดไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำ แต่มันแปลว่า น้ำยังไม่มา หรือเรายังขุดไม่ลึกพอ การขุดใจให้ลึกคือการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน พ่อที่ตายไปมาเข้าฝันเพื่อจะบอกว่า ลูกเอ๋ย พ่อตายไป พ่อเอาอะไรไปไม่ได้เลย แม้แต่ผ้าพันกาย ความลับข้อนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเพียงของหยิบยืมมาใช้ชั่วคราว คุณจะเลิกตระหนี่ คุณจะเริ่มแบ่งปัน และเมื่อนั้นเองที่คำว่าเศรษฐีจะไม่ได้หมายถึงคนที่มีเงินมากที่สุด แต่หมายถึงคนที่มีความสุขง่ายที่สุด และใจกว้างที่สุด ท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้ลองถามใจตัวเองดูว่า สิ่งที่เรากำลังกอดไว้แน่นจนเจ็บมือนั้น มันคือความสุขจริงๆ หรือมันคือยาพิษที่เคลือบน้ำตาลเอาไว้ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา เราจะอยากให้ใครจดจำเราในฐานะคนแบบไหน คนที่สะสมแต่ทรัพย์สิน หรือคนที่สะสมแต่คุณงามความดี บารมีที่กลับมาสถิตที่ตัวเรา จะเป็นบารมีที่ยั่งยืนได้ ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงข้อนี้ และเริ่มเทน้ำใจลงในบ่อที่เคยแห้งขอดของผู้อื่นก่อน แล้วน้ำใจนั้นจะสะท้อนกลับมาเติมบ่อในใจเราให้เต็มเอง โดยไม่ต้องร้องขอ
ความลับอีกข้อหนึ่งที่มักแฝงมาในฝันของคนที่จากไป คือการมาเพื่อขออโหสิกรรม หรือมาเพื่อเตือนให้เราปล่อยวางคำคน ลุงบุญมาเล่าว่าในฝันครั้งสุดท้าย พ่อไม่ได้ชี้บ่อน้ำแล้ว แต่พ่อกลับยิ้มให้ แล้วยื่นขันน้ำเปล่าๆ มาให้หนึ่งใบ หลวงตาอธิบายว่า นั่นคือการบอกให้ลุงบุญมาล้างใจจากความโกรธแค้นในอดีต ท่านผู้ฟังครับ มีใครบางคนในชีวิตไหม ที่ท่านยังโกรธเขาอยู่ มีคำพูดใครบางคนไหม ที่พ่นใส่ใจท่านเมื่อ 10 ปีก่อน แต่ท่านยังเก็บมาเจ็บปวดอยู่จนถึงวันนี้ การที่บารมีเศรษฐีไม่กลับมาสถิตที่ตัวเราเสียที ก็เพราะในใจเรามีแต่หนามแห่งความพยาบาท ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เรียกบารมีได้เร็วที่สุด ไม่ใช่การบริจาคเงินแสนเงินล้าน แต่มันคืออภัยทานครับ เมื่อเราให้อภัย ใจเราจะเบา เมื่อใจเบา ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา โรคภัยที่เคยเบียดเบียนก็จะทุเลาลง นี่แหละครับ คือวิธีเรียกขวัญบารมีแบบเศรษฐีผู้รู้ธรรม เมื่อเราไม่ติดค้างใจกับใคร กระแสแห่งโชคลาภจะไหลเวียนได้คล่องตัว เหมือนท่อน้ำที่ไม่มีขยะอุดตัน ท่านลองสำรวจใจตัวเองดูตอนนี้สิครับว่า มีขยะชิ้นไหนที่ท่านพร้อมจะโยนทิ้งไปจากใจในวินาทีนี้บ้างไหม
หลังจากลุงบุญมาอโหสิกรรมให้คนทั้งโลกและให้อภัยตัวเองได้แล้ว สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับ แกรู้สึกว่าตัวแกเบาหวิวเหมือนจะลอยได้ ลุงบุญมาจึงถามหลวงตาถึงเคล็ดลับสุดท้ายว่า แล้วผมจะทำทานอย่างไร ให้บารมีเศรษฐีนี้อยู่กับผมไปตลอดกาล หลวงตาตอบสั้นๆว่า ให้โยมทำตนเป็นดั่งดวงอาทิตย์ ส่องแสงให้ความร้อนความอบอุ่นแก่ทุกคน โดยไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนเลว และที่สำคัญ ดวงอาทิตย์ไม่เคยทวงบุญคุณจากโลกมนุษย์เลยว่า ข้าให้แสงสว่างแก่เจ้าแล้ว เจ้าต้องให้อะไรข้าตอบแทน การสร้างทานบารมีแบบเศรษฐีที่แท้จริง คือการให้โดยไม่ระบุตัวตน และไม่หวังชื่อเสียงครับ ลองฝึกดูนะครับ วันไหนไปตลาด เห็นแม่ค้าแก่ๆขายของไม่ได้ ลองแกล้งซื้อของแกเกินมานิดหน่อย โดยไม่ต้องเอาเงินทอน เห็นหมาจรจัดผอมโซ ลองโยนข้าวให้สักปั้นด้วยความสงสารจริงๆ การทำแบบนี้แหละครับ ที่คนโบราณเขาเรียกว่า การสะสมบุญละเอียด บุญประเภทนี้จะไปเคลือบใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ และเมื่อใจท่านผ่องใสเป็นนิจ พลังงานดึงดูดสิ่งดีๆ จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ความลับที่คนตายอยากบอกเราจริงๆ ก็คือ ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมานั่งอมทุกข์ เขามาเข้าฝันเพื่อจะบอกว่า เขาสบายดีหรือลำบากอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับบุญที่เขาทำไว้ตอนเป็นๆ และเขาก็อยากให้เราใช้เวลาที่เหลืออยู่ สร้างกำไรชีวิตที่ไม่ใช่ตัวเงิน แต่เป็นความสงบใจ บารมีเศรษฐีที่สถิตอยู่กับเรา จะทำให้เราเป็นคนที่มีความอิ่มอยู่ข้างใน คนที่อิ่มแล้วจะไม่หิวกระหายในลาภยศเกินพอดี และความอิ่มนี่แหละครับ ที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้คนและโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ ตอนนี้ท่านรู้สึกอิ่มใจขึ้นมาบ้างหรือยังครับ
ความลับขั้นสุดท้ายที่คนตายมักจะสื่อสารผ่านความฝัน คือการเตือนให้เราเตรียมตัวตายก่อนตายครับ ลุงบุญมาถามหลวงตาว่า ถ้าบารมีเศรษฐีกลับมาแล้ว ผมจะรักษาไว้ได้อย่างไรจนวันตาย หลวงตาบอกว่า ให้โยมหมั่นตรวจบัญชีบุญทุกค่ำคืนก่อนหลับตาลง การตรวจบัญชีบุญไม่ใช่การนับว่าบริจาคเงินไปเท่าไหร่ แต่คือการทบทวนว่า วันนี้เราได้ทำใจให้ผ่องใสหรือยัง เราได้ทำร้ายใครด้วยวาจาไหม เราได้ให้อภัยคนที่ทำให้เราขุ่นมัวหรือยัง ท่านผู้ฟังที่รักครับ ในวัยอย่างเรานี้ การมีเงินทองล้นฟ้าก็สู้การนอนหลับปุ๋ยโดยไม่ฝันร้ายไม่ได้ การนอนหลับด้วยใจที่เบาสบาย คือการซ้อมตายอย่างมีสติครับ คนที่ฝึกวางใจได้เช่นนี้ บารมีจะคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภยันตราย และหากวันใดที่ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง ใจที่ฝึกมาดีแล้ว จะเปลี่ยนสภาพจากเศรษฐีทางโลก กลายเป็นเทวดาทางธรรมทันที ท่านลองถามตัวเองดูสิครับว่า หากคืนนี้เราหลับไปแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกบ้าง สิ่งสุดท้ายที่ยังค้างคาใจท่านอยู่คืออะไร และท่านพร้อมจะปล่อยมันไปในตอนนี้เลยได้ไหม เพื่อที่บารมีในตัวท่านจะได้สะอาดบริสุทธิ์ที่สุด
เรื่องราวของลุงบุญมา สอนให้เราได้รู้ว่า การที่คนตายมาเข้าฝันนั้น ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และไม่ใช่เรื่องของการมาขอเพียงส่วนบุญอย่างเดียว แต่เป็นการมาเพื่อสะท้อนให้เห็นว่า คนเป็นอย่างเรายังมีโอกาสสร้างบารมีได้มากกว่าเขาหลายเท่าตัวนัก ความลับที่เปลี่ยนชีวิตคุณให้กลับมามีบารมีเศรษฐีสถิตที่ตัวอีกครั้ง สรุปสั้นๆ ได้เพียง 3 คำครับ คือ สะอาด สว่าง และสงบ เมื่อใจสะอาดจากความโลภ ใจจะสว่างด้วยปัญญา และเมื่อปัญญาเกิด ความสงบเย็นก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัติ ท้ายที่สุดของรายการชีวิตสติในวันนี้ ผมขอให้ทุกท่านค่อยๆ น้อมใจระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งสูงสุดของพวกเราทุกคน ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ตลอดจนบุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน และจากการที่ได้ตั้งใจฟังธรรมะในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพละปัจจัย หนุนนำให้ท่านทั้งหลายมีดวงตาเห็นธรรม มีสุขภาพกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง ผ่องใส และมั่นคงในความดี ขอให้ความลับที่ท่านได้เรียนรู้ในวันนี้ จงเป็นดั่งแสงประทีปส่องทางให้ท่านพบกับความสุขที่แท้จริง บารมีใดที่เคยถดถอย ขอให้กลับมาเต็มบริบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทองที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ไหลมาเทมาดั่งน้ำหลากในฤดูฝน เพื่อให้ท่านได้ใช้สร้างประโยชน์แก่ตนเอง และเพื่อนมนุษย์สืบไป ขอให้ทุกคืนที่ท่านหลับตาลง มีแต่ความสงบราบรื่น และทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา มีแต่ความสว่างไสวในหัวใจ สุขกาย สุขใจ มีสติคุ้มครองตนตลอดเส้นทางของชีวิตเทอญ สำหรับวันนี้ รายการชีวิตสติต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านพบความสว่างในใจในทุกย่างก้าวครับ